Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานความคิดความรู้สึกนะคะ ของเขาคนนั้นกันที่มีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ว่าเขามีความคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวความรักระหว่างคุณและเขานะคะ ลองมาอัปเดตกันนะ ก่อนไปฟังคำทำนายกดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ เวลาก๊อฟลงคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาดูกันได้ หรือใครที่อยากจะร่วมสนับสนุนช่องหรือเป็นค่าครูให้ก๊อฟนะคะ ก็สามารถกดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ จะมีอยู่ทุกคลิปเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ควีนถือดาบ ไพ่เดทนะคะ มีไพ่การเลิกลากันด้วยนะคะ บางคน ห้าถ้วย มีการทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจ ไม่เป็นไปอย่างใจนะคะ Lover นะคะ ความสัมพันธ์หลายๆคนกำลังเจอกับสถานการณ์ การเป็นรักทางเลือกก็ได้ หรือการที่มีบุคคลที่สามนะคะ เข้ามาวุ่นวายแทรกแซง หรือเป็นตัวเลือก เป็นช้อยอะไรประมาณนี้ แฮงแมนนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันเกิดปัญหาก็ได้ บุคคลที่สามเป็นใครก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นมือที่สาม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง หรือสถานการณ์อื่นๆก็ได้นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune สี่ไม้เท้านะคะ The Sun เก้าดาบ Queen ถือถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ หน้าไพ่วันนี้นะ เป็นหน้าไพ่ของคนที่ เอ่อ คุณหรือเขากำลังอยู่ในจุดของการตัดสินใจนะคะ มีไพ่การตัดสินใจเกิดขึ้นนะ เหมือนกำลังรอเวลาหรือกำลัง กำลังคิด กำลังตัดสินใจ กำลังทบทวน กำลังนึกนะคะ ถึงผลข้อดีข้อเสียนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันควรที่จะเดินหน้าไปต่อหรือควรที่จะพอกันแต่เพียงเท่านี้ แต่พลังงานหน้าไพ่วันนี้ก็รู้สึกว่าหลายๆคู่หลายๆคน คนคนนี้ตัดสินใจที่เขาจะทิ้งคุณไปแล้ว หรือตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ย เรามาถามถึงเขาพลังงานก็ก๊อฟก็จะอ่านเป็นของเขาแล้วกันนะคะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น vice versa ได้ไหมก็มีนะคะ แต่ก๊อฟจะเอาพลังงานเขาเป็นหลักนะจากหน้าไพ่ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้ ถ้าเขามีการตัดสินใจที่เขาทิ้งคุณไป เทคุณไป ยุติความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะ แล้วไปตัดสินใจเลือกคนอื่น ไปอยู่กับคนอื่น หรือการตัดสินใจไปอยู่คนเดียว หรืออาจจะไปเลือกครอบครัว เลือกลูก เลือกหน้าที่การงาน เลือกความสำเร็จนะคะ หรือเลือกการที่จะไปใช้ชีวิตอิสระนะคะ ในการที่อยากจะใช้ชีวิตมีโอกาสในการเลือกสรรเลือกคู่ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าพลังงานคนของคุณเป็นประมาณนี้ ก็อยากจะบอกว่า เขาคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขายังคงมีความรู้สึกลึกๆที่ยังคงมั่นคงต่อคุณอยู่มากพอสมควรนะ คือ Lover ถึงจะมีบุคคลที่สาม หรือจะมีตัวแปรที่สาม หรือจะมีทางเลือกอื่นๆที่ดีกว่า แต่คนคนนี้ เขาก็ยังเป็นคนที่ใจลึกๆแล้วยังคงมีความรักให้กับคุณ เขาก็ยังไม่ได้สามารถที่จะลืมคุณได้นะ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำใจให้ยอมรับกับการจากไปของคุณหรือกับการเลิกลาของเขาและคุณ นะคะ หรือกับปัญหาในสถานการณ์เนี้ย หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงของการ กำลังก้ำกึ่งนะคะ จะเลิกดีไม่เลิกดี บางคนก็ยังเสมือนกับเป็นคนรักกันนั่นแหละ แต่แค่ปัญหามันเกิด อาจจะมีการขู่กันเลิก หรืออาจจะมีการตัดสินใจว่า โอเค เราให้เวลากันถึงเมื่อไหร่ เราลองมาดูซิว่าเราจะสามารถปรับตัวปรับใจไปด้วยกันได้ไหม เราจะสามารถที่จะเดินหน้ากันไปได้หรือเปล่า หรือเราจะต้องยุติความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ แต่ถ้าในกรณีคู่ของคุณมีการตัดสินใจที่เขาคนนี้ทิ้งคุณไปแล้วอะค่ะ นะ ก็อยากจะบอกให้คุณรู้ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า มันเป็นสิ่งที่เขาเคยคิดที่เขาจะตัดสินใจทิ้งคุณไป หรือตัดสินใจที่โอเคเลิกจบพอแค่นี้หยุดยุติความสัมพันธ์เราไม่สามารถไปต่อได้นะคะ เหมือนเขาพยายามจะตัดจบกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงคนคนนี้ดูแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็แพ้ใจตัวเองไปไหนไม่ได้นะ เห็นไหมคะ ไปไปมาๆเขาจะกลับกลายเป็นมามองอนาคตร่วมกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาแต่อาจจะต้องรอเวลา Wheel of Fortune นะคะ คือการรอเวลา คือการรอ perfect timing รอในเรื่องของโชคชะตา รอจังหวะ และโอกาสที่มันเหมาะสมจริงๆนะคะ เขาอาจจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของคุณและเขาก็ได้ คุณเห็นไหมว่ามีไพ่หนึ่งถ้วย เป็นไพ่ใต้สำรับการเริ่มต้นใหม่ ไพ่เดอะซัน สี่ไม้เท้า นะคะ การที่ความสัมพันธ์คุณมันยุติกันไปแล้วบางคนนะ หรือบางคนคุณอาจจะเป็นฝ่ายตัดสินใจที่จะยอมปล่อยเขาไปก็ได้ ให้เขาได้ไปใช้ชีวิตอย่างอิสระในรูปแบบที่เขาต้องการอยากจะเป็นอยากจะใช้ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณเชื่อไหมว่าคนคนนี้เขาจะไปจากคุณยังไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเขาข้างในใจลึกๆแล้วอ่ะ เขายังคงคิดถึงคุณมากมายเหลือเกิน แล้วคุณก็สามารถทำให้คนคนนี้เครียดถึงขั้นนอนไม่หลับได้เช่นกัน คือใจเขายังมาพะวงอยู่กับเรื่องคุณต่อให้เขาจะมีตัวเลือกที่ดีกว่า ต่อให้เขาจะมีทางเลือกที่ดีกว่า หรือต่อให้เขาจะมีเส้นทางชีวิตที่เป็นเส้นทางที่สวยงามกว่าคุณน่ะ คนคนนี้ก็รู้สึกว่า เขายังไปไหนไม่ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็จะกลับมาตายรังที่คุณเนี่ยแหละ ถึงเขาจะหายไปชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ตาม แต่มันเป็นการหายไปที่เหมือนกับ ยังไม่ได้หายไปแล้วหายไปแบบจบกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบกันอย่างสิ้นเชิง จบกันอย่างถาวร ก๊อฟรู้สึกว่ามันยังไม่ได้จบถึงขั้นนั้น จริงอยู่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันคุณอาจจะมองว่าโอเคเหมือนมันขาดกันแบบสะบั้นไปแล้วเนอะในบางคนนะ บางคนก็อาจจะยอมตกเป็นเบี้ยร่างเขาอยู่ คือการโอเคไม่เป็นไร ก็อยู่ทั้งๆที่เจ็บปวดทุกข์ใจทรมานใจ แต่ก็ยังทนอยู่ก็มี แต่เพียงแค่ว่าเขาคนนี้ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจไปจากคุณแล้ว หรือเขาจะยังอยู่รอการตัดสินใจ ก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าสุดท้ายอ่ะเขาจะแพ้ใจตัวเอง เขาจะเข้าใจถึงความต้องการของตัวเอง เขาจะรู้ใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะมีความรักให้คุณ มีความอยากที่จะ ครอบครอง อยากที่จะเคียงข้าง อยากที่จะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ อยากที่จะอยู่เพื่อที่จะร่วมสร้างอนาคตร่วมกัน มองไปถึงอนาคตร่วมกันอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานวันนี้นะ เป็นหน้าไพ่ของคนที่ อยากจะตัดอะ แต่ตัดไม่ขาด ตัดแบบขาดไม่สะบั้น นึกออกไหม คือใจก็ยังคงละล้าละลังพะวงอยู่กับคุณ แม้แต่กระทั่งบางคน บางคนเขาอาจจะไปมีคนใหม่เลยนะ อันนี้ก็ต้องต้องขออนุญาตพูดประเด็นนี้ นะ บางคนเขามีคนใหม่จริงๆ หรือว่ามีตัวเลือกหรือมีช้อยส์นะคะ แต่คุณเชื่อไหมว่าเหมือนเขาจะเลือกคนใหม่ หรืออาจจะเลือกอีกคนนึง แต่ในความเป็นจริงเขาไม่ได้เลือก เขาก็จะพยายามกลับมาในชีวิตคุณ จะพยายามกลับมาตายรังอยู่ที่คุณ หรืออีกในกรณีหนึ่ง เขาก็จะพยายามกักความสัมพันธ์เนี้ย ที่จะนำพาไปกันด้วยกันต่อแบบเนี้ยให้ได้ ถึงมันจะทุกข์ทรมานใจถูลู่ถูกกลาง แต่เขาก็จะทำยังไงก็ตามแต่เพื่อให้คุณอยู่กับเขาในชีวิตแบบเนี้ยให้ได้ นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะไปขยายไพ่ให้อีกทีหนึ่งว่า แล้วท้ายที่สุดอะเขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีที่คิดได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกนิสัยด้านมืดๆของเขา การเลิกนิสัยเจ้าชู้ หรือในเรื่องของการมีรักทางเลือก หรือเขาสามารถที่จะ รักคุณคนเดียวได้หรือไม่ เดี๋ยวก๊อฟจะไปขยายให้ นะคะ เพราะพลังงานวันนี้ มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ การตัดสินใจของเขามันยังเหมือนจะเด็ดขาดแต่ไม่เด็ดขาดอะ เพราะว่าเขาก็ยังคงแบบตะขิดตะขวงใจ ยังคงคาราคาซัง ยังคง ยังคงรู้สึกแบบโหย อีกคนก็รัก อีกคนก็แสนดี อีกทาง อีกเส้นทางนึงก็สวยงาม อีกเส้นทางนึงก็มั่นคง นะคะ เหมือนคนที่กำลังรักพี่เสียดายน้อง เหมือนคนที่กำลังรู้สึกว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณกับเขาอาจจะดูเหมือนความรักระหว่างคุณและเขามันลดน้อยถอยลง หรือความรู้สึกที่มีต่อกันนะคะ มันดูเปลี่ยนแปลงไปถึงจุดอิ่มตัว ถึงจุดที่แปรผัน ถึงจุดหักเหของชีวิตความสัมพันธ์รักของคุณก็ตาม แต่คนคนนี้ ให้คุณไล่เลียงดูไพ่ด้านบนกับดูไพ่ด้านล่าง เขาเครียดนะ คือเหมือนคนที่พยายามเขาอาจจะพูดขอเลิกกับคุณหรือบางคนอาจจะหายไปเลยหรือคุณขอเลิกกับเขาก็ได้ แต่เขาไม่ได้อยากจะเลิกอ่ะ เขาไม่ได้อยากที่ต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันต้องจบด้วยการเลิกลาแต่เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันสามารถที่จะประคับประคองเดินหน้าไปด้วยกันต่อได้ยังคงมีกันและกันอยู่ในชีวิตได้โดยที่ เขาจะไม่มีทางที่อยากจะยอมเสียคุณไปนึกออกไหมคะ มันอาจจะฟังดูเหมือนคนคนนี้ค่อนข้างเห็นแก่ตัวเนาะ แต่มันก็เกิดมาจากความเห็นแก่ตัวด้วยหนึ่งแล้วก็เกิดมาจากความรักที่เขามีให้คุณด้วยหนึ่ง นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รักคุณนะเขารักแต่เขาเป็นคนที่อาจจะมักมากเลือกมากนะคะเป็นคนที่เหมือนกับ ทำอะไรตามความสุขตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองอันดับแรกอะนะเพราะฉะนั้น พลังงานก็คือประมาณนี้ นะคะคนที่เขาตัดสินใจอยากจะทิ้งคุณไปอยากจะเทคุณไปสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องแพ้ใจตัวเองแล้วก็ก็ต้องกลับมาตายรังอยู่ที่คุณอยู่ดีเนี่ยไพ่สี่ไม้เท้า นะคะเสียงอาจจะดังนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ที่ก๊อฟทำไพ่ที่บ้านฝนกำลังตกนะคะหนักมากๆด้วยเสียงฟ้าดังด้วยต้องขอโทษด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟจะมาขยายให้ว่า แล้วในอนาคตน่ะวันข้างหน้าคนคนนี้จะกลับเนื้อกลับตัวกลับตัวกลับใจให้เป็นคนดีเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าคุณที่เขาจะรักคุณรักเดียวใจเดียวทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่างจริงจังมั่นคงชัดเจนกับคุณได้หรือไม่ เราลองมาดูกันนะคะ The Moon นะคะ Chariot King ถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญ อุ้ย King ถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญ สิบถ้วย หกเหรียญนะคะ แปดไม้เท้า ควีนถือถ้วย เด็กถือดาบ ก๊อฟคิดว่า ช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนช่วงแรกอาจจะยังต้องเขาอาจจะต้องพยายาม ใช้ เวลาในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพฤติกรรมเขานิดหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนได้ภายในในทันทีในพริบตาเนาะ The Moon คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ยังคงดูคาราคาซังดูไม่ชัดเจนดูคลุมเครือดูยังไม่มีคำตอบดูยังไม่มีการแก้ไข นะคะ คุณกับเขาก็อาจจะเว้นช่องว่างหรือเว้นช่วงระยะเวลาต่างคนต่างอยู่กันชั่วระยะเวลาหนึ่ง เก้าเหรียญ ต่างคนต่างที่จะโอเคแหละ กลับไปโฟกัสที่ตัวเอง นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ก๊อฟมองเห็นคือมีไพ่สิบถ้วยมา มีไพ่หกเหรียญมานะคะ มีพลังงานไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจการพยายามของเขา การที่เขาจะพยายามที่จะโอเคแหละ เอาชนะใจตัวเอง พยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคในใจของเขา พยายามที่จะปรับเปลี่ยนจากดำเป็นขาว ชาริออตเห็นไหมคะ มีม้าทั้งขาวและดำเนาะ จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงแม้ว่าในใจบางทีบางทีมันอาจจะแบบรู้สึกแบบ โอ้ยมันยากเหลือเกินอะ เหมือนใจนึงก็โอเค ฉันจะต้องพยายามทำให้ได้ อีกใจนึงก็พยายามบอกกับตัวเองว่า ฉันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉันเป็นของฉันแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้เขาจะพยายามที่จะทำอะไรก็ตามแต่ที่จะเป็นผู้ให้กับคุณ เป็นผู้เสียสละกับคุณ เห็นไหมคะ หกเหรียญ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะทำให้คุณอะ ยอมรับในตัวเขาให้ได้ เขาจะพยายามทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นไปในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ มันอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเด็กถือเหรียญเด็กถือดาบ แต่สุดท้ายแล้วมันจะค่อยๆพัฒนากลายไปเป็นคิงถือเหรียญกลายไปเป็นคิงถือไม้เท้า คือการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง ความการมีเหตุมีผล ความจริงจังในการคบหากัน การจริงจังในการใช้ชีวิตร่วมกัน การทำอะไรด้วยการใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ความรู้สึก คนคนนี้จะเติบโตขึ้นนะคะ จะมีความเป็นผู้ใหญ่ จะมีตรรกะ มีเหตุผลอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลมารองรับนะคะ เขาจะไม่ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำกันน่ะ คุณเห็นไพ่ Six of Pentacles ไหมคะ มันมีไพ่ Justice เอ่อ โทษที มีไพ่ตาชั่งก็เหมือนกับ Justice อะเนาะ เป็นตัวแทนแห่งความยุติธรรมเช่นกัน อยู่ด้านบน เขาจะพยายามที่เป็นผู้ให้คุณให้มากขึ้น จากที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นผู้ให้เขามาโดยตลอด เสียงดังนิดนึงนะ นะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานเนี่ย ก๊อฟเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่า คนคนนี้โอเค ตอนนี้เขาอาจจะแบบ เป็นหน้าไพ่ของคนที่โอ้โหมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเนาะ การที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจากที่คนที่มีนิสัยดิบๆอยู่เดิมๆอยู่โดยที่มันเป็นอะไรที่เป็นเบื้องลึกที่เปลี่ยนได้ยากอะ แต่สุดท้ายคุณเนี่ยแหละครอบครัวหรือตัวคุณนะคะ หรือบางคนที่มีลูกด้วยกันลูกนะคะ ความรักครั้งเนี้ยจะเป็นแรงกำลังใจ จะเป็นแรงบันดาลใจ จะเป็น inspiration จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้เขาอะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเพื่อลูก แล้วเขาก็จะมีความรักให้คุณแต่เพียงผู้เดียว แต่ต้องอดทน เพราะช่วงแรกก็บอกแล้วว่ามันจะยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณปรารถนา มันจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่าง มันจะราบรื่นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แปดไม้เท้า ทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะขยับขยายสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณจะค่อยๆดีไปตามลำดับ แต่มันจะไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดเท่านั้นเอง มันจะเป็นลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาในการที่เขาจะมีกำลังใจในการอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อครอบครัว หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อลูก นะคะ ในจิตใต้สำนึกของเขาเบื้องลึก เบื้องลึกนะคะ เขาก็ยังคงมีคุณ มีครอบครัว มีความรักครั้งเนี้ยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเขาอยู่ เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยู่ ทำให้เขาอยากจะทำดีๆเพื่อคุณ เพื่อครอบครัว เพราะฉะนั้น ก็เชื่อว่า เขาอาจจะเว้นช่องว่าง เว้นระยะห่างกับคุณ การที่จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ค้นหาใจตัวเอง ค้นหาความต้องการของตัวเอง หรือค้นหาตัวตนของตัวเองที่แท้จริง นะคะ จนท้ายที่สุดเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงเนรมิตนะคะ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณได้ สุดท้ายคุณก็จะเป็นที่รักของเขาแต่เพียงผู้เดียว แต่มันใช้เวลา บอกเลยว่าใช้เวลา นะคะ มันไม่ใช่เป็นหลักวันหรือหลักเดือนหรือหลักสัปดาห์ ก็คิดว่ามันหลักเป็นลักษณะเกือบๆปี นะคะ เป็นลักษณะแบบหลายๆเดือนครึ่งค่อนปีหรือครึ่งปีถึงหนึ่งปีขึ้นไป กว่าที่ทุกอย่างมันจะคลี่คลายสถานการณ์ กว่าที่ทุกอย่างคนคนนี้จะสามารถที่จะคิดได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ที่เขาจะสามารถที่จะ ปรับปรุงนิสัยด้านมืดๆแย่ๆของเขาให้กลายเป็นคนที่มีด้านสว่างด้านดีๆ นะคะ แต่มันก็ไม่เกินความสามารถของเขาหรอก แต่สิ่งสำคัญเลย เขาต้องการการให้โอกาสจากคุณ เห็นไหมคะ หกเหรียญ การให้โอกาส การที่เขาจะทำอะไรให้มันถูกต้อง นะคะ ให้ความยุติธรรมกับคุณมากขึ้น ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่ได้รับความยุติธรรมจากเขาเลย คุณเป็นคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอด นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับต้องเป็นผู้เสียสละ นะคะ ทั้งชีวิตทั้งจิตวิญญาณ บางคนทั้งเงินทั้งทองเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เสียเงินเสียทอง เสียร่างกาย เสียจิตใจ เสียความรู้สึกนะคะ เสียทุกอย่างอะ บางคนเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้กับเขา ในขณะที่เขาอาจจะเป็นผู้รับอยู่อย่างเดียวอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะ คนคนนี้จะเรียนรู้ถึงการเป็นผู้ให้ที่ดี นะคะ ว่าความรักที่แท้จริง มันควรที่จะเป็นความรักที่ต่างคนต่างเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่เท่าเทียมซึ่งกันและกัน นะคะ เขาก็จะดูแลเทคแคร์คุณมากขึ้น เอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ ดูแลครอบครัวหรือช่วยเหลือดูแลส่งเสียเลี้ยงดูคุณหรือลูกคุณนะคะ หรือชีวิตความเป็นอยู่คุณปากท้องคุณเขาจะสนใจมากขึ้นนะคะ จากที่ผ่านมาเขาอาจจะแทบไม่ได้ดูดำดูดีอะไรเลยก็ได้ พลังงานคือประมาณนี้ นะคะ ทีนี้ มาดู Oracle กันนะคะ ไพ่อยากที่จะ แนะนำอะไร Sad Embrace นะคะ โศกเศร้า นะคะ เสียใจ ว้าว เสียงดังนิดนึงนะ ทำแข่งกับพายุฝนนะคะ หยุดก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันแบบ คือ inner มันไม่ไปแล้ว ถ้าเกิดก๊อฟ stop คลิปไว้ไงก๊อฟจะอ่านต่อไม่ได้แล้ว ก็ต้องทำใหม่หมดเลยนะคะ คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า ตอนนี้หลายๆคนคุณอาจจะกำลังโศกเศร้าเสียใจโศกาอาดูรกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันไม่เป็นไปอย่างใจ บางคนโอบกอดนั่งนะคะ กอดเข่าเจ้าจกอยู่นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าในวันที่คุณเสียใจที่สุดอะถูกต้องแล้วแหละ คุณก็ต้องโอบกอดตัวคุณเอง ในวันที่ทุกข์ใจที่สุดมีแค่ตัวเราเท่านั้นนะคะ ที่เราจะสามารถประคับประคองจิตใจประคับประคองความรู้สึกได้ดีที่สุด ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย แค่ตัวเราเนี่ยแหละโอบกอดตัวเองในวันที่เราเสียใจให้มากที่สุดนะคะ แต่อย่าไปอย่าไปเก็บความทุกข์นั้นไว้ อย่าไปเก็บความเสียใจนั้นไว้นาน เมื่อเรารู้สึกว่าโอเค เราให้กำลังใจตัวเองได้แล้ว เราโอบกอดตัวเองจนเรารู้สึกดีขึ้นแล้ว จงปล่อยความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจนั้นออกไปซะ อย่ามาเก็บไว้นะคะ เพราะชีวิตคุณนะคะ มันกำลังจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วแหละนะคะ มันเหมือนกับให้คุณพยายามทำชีวิตให้มันมีชีวิตชีวานะคะ แล้วเดี๋ยวคุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมา come together เนี่ย คือการกลับมาเหมือนกับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะคะ หรือการกลับมาสมัครสมานร่วมรักสามัคคีกันอะไรอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะ ไพ่ยีราฟสองตัวกำลังที่จะพยายามแบบรักใคร่กลมเกลียวปองดองกันนะคะ คุณจะมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขถึงจุดสุดยอดของคุณที่มันเป็นจุดที่สูงสุดอะนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสุขนะคะ ความแฮปปี้ที่มันเป็นจุดสูงสุดของชีวิตคุณ เดี๋ยวคุณจะได้รับโอกาสนั้น คุณจะมีโมเมนต์นั้นแน่นอน จากที่คุณเศร้าที่สุด จะกลับกลายเป็นคุณจะมีความสุขที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พยายามทำตัวเองให้มีชีวิตชีวาเนาะนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวเอง เริ่มต้นนับหนึ่งกับตัวเอง ส่วนตัวเขาให้เขาไปพัฒนา ให้เขาไปปรับปรุง ให้เขาไปเปลี่ยนแปลงในด้านมืดๆของเขานะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้อะ เขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ เดี๋ยวคุณก็จะสามารถที่จะกลับมานะคะ ร่วมมือร่วมใจกันในการประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้ ให้มันไปตลอดรอดฝั่งกันอยู่ดี สุดท้ายแล้วก็ไม่ทิ้งกัน เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอยากจะบอก อย่าไปกอดเก็บความทุกข์ไว้มากนะคะ โอบกอดตัวเองเมื่อเราดีขึ้นแล้วก็จงปล่อยความทุกข์นั้นไปซะ แล้วให้คุณจำไว้ว่าคนที่อยู่เคียงข้างเราได้ดีที่สุดคือตัวเราเองเท่านั้น คนที่รักตัวเรามากที่สุดก็ตัวเราเองนั่นแหละ ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ เพราะฉะนั้น ใดๆก็ตามให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนในขณะนี้ ไม่ว่าคุณจะทุกข์ คุณจะสุข คุณจะเศร้ายังไง คุณก็ยังมีตัวคุณเป็นเพื่อนอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อืม ทำคลิป topic นี้รู้สึกว่ารุนแรงมากเลยนะคะ เสียงฟ้าเสียงฝนแบบ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อความกัน คือก๊อฟหยุดวิดีโอไม่ได้ ก๊อฟหยุดทำคลิปแบบ ไม่งั้นเดี๋ยวคือ feel มันไม่ได้นะคะ การอ่านไพ่มันถ้าอ่านแล้วมันต้องต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่งั้นขาดตอนก๊อฟต้องมานั่งเสียเวลาทำคลิปใหม่อีก เพราะก๊อฟไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ อ่ะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณกัน อ่า นี่ไง เห็นไหม เหมือนกันกับ Come Together นี่เลยนะคะ การร่วมทุกข์ร่วมสุข การร่วมแรงร่วมใจไปด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย ฉันจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณเห็นไหมคะ อืม อดทนกับฉันได้ไหม ความแตกต่างไม่สามารถทำให้ฉันหมดรักคุณได้ รักที่ไม่เคยได้สถานะ บางคนไม่มีสถานะ แต่ในอนาคตอะ เดี๋ยวคุณจะมี ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันเป็นห่วงคุณ คุณดีเกินไป ถึงเราจะไม่ดีแต่เรารักคุณเสมอ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ เขาก็รู้นะว่าตัวเขาแย่ แต่เพียงแค่บางคนทุกคนมีนิสัยด้านมืดแต่อยู่ที่ว่าเขาจะคิดได้เร็วช้าแค่ไหนเอง ในหัวใจของคุณมีฉันอยู่บ้างไหม คุณสวยและมีเสน่ห์ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้ เราไม่คู่ควรกัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ คุณคือทุกอย่างในชีวิตฉัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับความรักของเรา สักวันคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำ เราควรเปิดใจคุยกัน ฉันยังไม่มีความมั่นคงพอที่จะดูแลคุณ คุณคือกำลังใจของฉันเนี่ยเห็นไหม คุณคือกำลังใจจริงๆนะ คุณคือแรงบันดาลใจ คุณคือกำลังใจ เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยเช่นกันนะคะ ความฝันที่จับต้องไม่ได้ และประโยคสุดท้ายนะ ยืนคนละจุดความรู้สึกมันต่างกัน บางทีคุณอาจจะเข้าใจกันผิดอยู่ก็ได้ในบางคนนะนะ นะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรอ่ะ หันหน้าคุยกันดีที่สุด เปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมาดีที่สุด แต่ต้องคุยกันด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่ใช่การใช้อารมณ์คุยกันเนาะ มันจะต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลจริงๆอะค่ะ ความรักคือความเข้าใจที่แบบ เราจะสามารถรับกันในข้อแตกต่างหรือในข้อเสียของกันได้หรือไม่ หรือจะสามารถปรับปรุงในข้อเสียหรือข้อแตกต่างนั้นนะคะ ให้ไปกันได้ด้วยกันไหม จะปรับตัวเข้าหากันไหม ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ